ปลานี่ดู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 
ตะเพียนด้วยนะ
ดูดูตัวนั้นนะ
เนี่ยความสุขของคนสุพรรณเขาไม่ใช่
โอ้
ของคนวังหิน
โอ้โห พี่หมอตัวใหญ่นะตัวปลาอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่จะเป็นปลาทับทิมครับตัวเหลืองๆใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปลาทับทิมปล่อยปีแรกครับเหลืออยู่2 ตัว
อ๋อ
เหลือ2 ตัว
มันออกข้างนอกเหรอหรืออะไร
ไม่มันก็ตายตามสภาพมัน
อ๋อเท่าแก่
ตัวนี้จะเป็นปลาตะเพียนปลา เขียวมรกต
อันนี้แบบหมันหรือไม่หมัน
ไม่หมันครับไม่หมัน
อ๋อไม่หมันจะลูกเยอะแล้วโอเค
มันจะมีปลาบึกนะครับมีปลาบึกอยู่ตัวดำๆขึ้นมาอยู่ปล่อย15 ตัว
ทีนี้น้ำน้ำ
โอ้ได้
เอาเฉพาะน้ำของเราเนี่ยพอไหมพอเนาะเรียนพอเนาะ
คือพูดง่ายว่ามันลึกตรงนี้มันลึกท่วมสองหัวคือมันเหลือ
7 เมตร 7 เมตร ผมต้องปล่อยไป
นี่หมายถึงว่าครบปีแล้วพวกนี้ครบปีแล้ว
ใช่ใช่
ปล่อยพฤษภาปีที่แล้ว นี่ปล่อยพฤษภาปีที่แล้วเนี่ย
ได้อยู่
คือแต่งเพราะว่าเราจะไม่ให้ไปที่เขาอยู่แล้ว เราจะตัดเพราะมันโตมันก็จะยื่นมาฝั่งเดียว
บอยนี่เรียกต้นอะไร
ต้นว่าครับต้นว่า
ว่านี่ถ้าลีลาสวยๆต้องหลายอยู่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าลีลา อันนี้ถ้าเราตัดแต่งลีลา
ไม่รู้
เราว่านี่ทนน้ำนะ เราลากลึกมาก ทนแดดด้วย ลากลึก ของผมตอนนี้ผมก็ถอนของผมมาปลูก ถอนมาลากยาวขนาด
โอ้เดี๋ยว ผลผลิตออกมาหนัก2 ตัน
<laughs> ไม่รู้
ไม่หวาดไม่ไหว
ปีที่แล้วมันได้12 กระสอบผมต้องการ22 กระสอบ
เป็นเท่าตัว เดี๋ยวอาจารย์ช่วย รถดินเป็นยังไงบ้างดินเนี่ย
ดินไม่เท่าไหร่นะครับ
ดินสภาพเป็นยังไงฮะเปรี้ยวหรืออะไร
เดี๋ยวนะครับผมขอถ่ายตรงนู้นก่อน
สวยในพริบตา คุ้มค่า มีรถมา800 โลคุ้มค่ามากเลยแต่ว่าเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ลำโคกหนองนานะครับ นี่คือนา1 ไร่อยู่ที่ลำโคกหนองนาครับ หลังจากที่เราอบรม ให้ความรู้ชาวนายุคใหม่1 ไร่ 1 ตันจากท่านอาจารย์พิเชษฐ์นะครับ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ที่ผ่านมานะครับ ตอนบ่ายก็จะมีการ ตัดใบข้าวตัดหญ้านะครับ เนื่องจากหญ้าเยอะนะครับ เราตัดตอนบ่ายแล้วหลังจากนั้นเราก็ฉีดไตรโคโดมานะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ โดยใช้สารซุปเปอร์พีนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พีเป็นตัวนำบวกปุ๋ยเคมีผสมปุ๋ยเคมีสูตร 28 20 นะครับ 10 กิโลนะครับในการหว่าน ตอนนี้ผ่านไป 4 วันนะครับ ผ่านไป 4 วัน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ 4 วันนะครับ ผ่านไป 4 วัน ผ่านไป 4 วัน 4 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวสัก 1 สัปดาห์เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า จะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราตัดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ ตามด้วยการ ฉีดสาร เชื้อราไตรโคโดมานะครับ พร้อมกับใส่ ปุ๋ยนะครับ โดยใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พี ผสมกับปุ๋ยเคมีสูตร 28-20 นะครับ 10 กิโลกับซุปเปอร์พี 1 กระสอบ 50 กิโลครับต่อไร่ ทั้งหมดนาตรงนี้มีอยู่ 4 ไร่ เราใช้ซุปเปอร์พีอยู่ 4 กระสอบ นะครับ บวกกับปุ๋ยเคมีสูตร 28-20 อยู่ 40 กิโลนะครับ ผ่านไป 3 วันครับ มองเห็นความเขียวขึ้นมา ข้าวที่ตัดก็โผล่ขึ้นมาเหนือหญ้าแล้วครับตอนนี้